โอ้ท่านประธานบินกับตำรวจนะครับวันนี้ ครับสสพี่เหลืองมาเลยครับ กีฬาบอลกีฬาบอลบอลบอลครับบอลเอากินพันยาบอลครับครับบอลครับ ค้างไว้นะค้างไว้นะค้างไว้นะ อีกครั้งนะอีกครั้งนะเพื่อไทย ค้างไว้ครับค้างไว้ครับ ยังไงนะก็ขอขอชูไปข้างหน้าเลยนะอ่าดันไปข้างหน้าให้เลือกนะ โอ้ท่านประธานบินกับตำรวจนะครับวันนี้ ครับสสพี่เหลืองมาเลยครับ อีกครั้งนะอีกครั้งนะเพื่อไทย ค้างไว้ครับค้างไว้ครับ ยังไงนะก็ขอขอชูไปข้างหน้าเลยนะอ่าดันไปข้างหน้าให้เลือกนะ เอากีฬาบอลกีฬาบอลบอลบอลครับบอลเอากินพันยาบอลครับครับบอลครับ ตามด้วยวรสิทธิ์กันตินัน เสียงเสียงขอเสียงเลยครับ ขอเรียนเชิญรัฐกิจพานีพัฒน์อุบลราชธานี ขอเชิญพบกับผู้สมัครจากพรรคอื่นสงสัยนะครับว่าเพื่อไทยสนุกสนานอะไรกันเบอร์นี้นะฮะตอนนี้ขอบพระคุณครับขอเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดดังๆครับผมครับขอบคุณครับ เอาละฮะพอหอมปากหอมคอครับลำดับต่อไปครับให้ขอกราบเรียนเชิญครับท่านไม่น่าเชื่อเลยครับว่านวัตกรรมการเปิดตัวผู้สมัครเราจะมาไกลขนาดนี้นะครับ เอาเสียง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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้โห